คุณคิดว่าสมาร์ทวอทช์ 1,490 บาททำอะไรได้บ้าง เจ้าตัวนี้เนี่ยคุณสามารถโทรออกรับสายได้ track การออกกำลังกายต่างๆ วัดอัตราการเต้นของหัวใจ ยังไม่พอแบตเนี่ยอึดมากๆ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังกับตัวนี้เลย นี่คือสมาร์ทวอทช์ยี่ห้อ WHY รุ่น MARS 1,490 บาท จะทำได้แบบที่อุ้มเล่าจริงหรือเปล่าวันนี้ไปดูพร้อมๆกันเลย โอเค งั้นเดี๋ยวพามาดูตัวจริงใกล้ๆกันเลยดีกว่านะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าทางแบรนด์ WHY เนี่ยเซตเนี่ยรุ่นมาไว้นะคะ ให้เป็นสมาร์ทวอทช์สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นนะใส่นาฬิกาสักเรือนหนึ่งนะคะ ที่เป็นสมาร์ทวอทช์เนาะด้วยการเซตราคาเนี่ยที่ถือว่าเบามากๆนะเทียบกับสเปคที่เดี๋ยวอุ้มกำลังจะเล่าให้ฟังกันต่อไปนะ เชื่อมต่อมือถือได้ โอ้ยมีหลายเรื่องนะคะ เดี๋ยวรอดูกันนะว่ามีอะไร มาเริ่มจากหน้าตากันดีกว่าค่ะ หน้าตาเนี่ยทำออกมาได้เท่ดีนะสำหรับเองเนี่ยบอกตามตรงว่าคิดว่าเหมาะเนี่ยกับข้อมือผู้ชายกว่าอยู่นิดนึงนะด้วยตัวเรือนนะคะที่ถูกออกแบบมาแบบเท่ๆแบบนี้ มีปุ่มกดนะคะ 2 ปุ่มเป็น power กับปุ่ม back นะคะ ตัวเรือนเนี่ยขนาดจะอยู่ที่ 46 มิลคูณ 13.2 มิลค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะสามารถสายเนี่ยจะเป็นแบบ quick release นะ คุณสามารถจะปลดออกได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีสายของตัวเองเนี่ยก็เอามาเปลี่ยนใส่ได้นะ แต่ว่าสายที่ให้มานะคะ ก็จะเป็นสายซิลิโคน ไม่มีกลิ่นนะ อุ้มเนี่ยลองใส่มาหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็เวลาที่ใส่ขึ้นข้ออุ้มเดี๋ยวลองเทียบให้ดูละกัน ข้อมืออุ้มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14.5 มิลนะคะ ก็ถือว่าเต็มข้อดีขึ้นข้อแบบนี้เลยนะคะ วัสดุของตัวเรือนเนี่ยจะมากับวัสดุที่เป็นพลาสติกนะคะ ก็เลยให้น้ำหนักเบา อันนี้คือจะเป็นข้อดีมากๆเลย เมื่อกี้อุ้มลองชั่งดูนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 47 กรัมเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ใหญ่ที่ไม่ค่อยชอบใส่อะไรที่ข้อมือนะ หรือว่าแบบเด็กๆนะคะ ที่อยากจะหาสมาร์ทวอทช์เรือนแรกนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่า work มากๆเลย เพราะว่าเรือนนี้นะคะจะสามารถโทรออกนะรับสายได้ค่ะ แล้วก็อ่าน notification ต่างๆนะเป็นภาษาไทยได้ เดี๋ยวอุ้มให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ มาดูกันต่อที่หน้าจอดีกว่า นี่ให้ดูกันใกล้ๆเลย หน้าจอตัวนี้นะคะจะมากับจอขนาดอยู่ที่ 1.32 นิ้วค่ะ ความละเอียดระดับ HD นะคะ จะอยู่ที่ 360 คูณ 360 นั่นเองค่ะ โดยรวมก็ถือว่าแสดงผลสีสันเนี่ยได้โอเคเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็เดี๋ยวอุ้มจะพามาดูนะว่ามันมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้างค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงเลยก็คือตัวนี้มาพร้อมมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP67 นะเว้ย พูดไปเล่นไปเดี๋ยวขอใส่กับขึ้นข้อให้ดูนิดนึงเนี่ยพอใส่กับข้อมือนะคะ จะประมาณนี้นะ แล้วก็เราสามารถดึงนะคะ ตรงนี้มาให้อยู่ปลายสายเนาะ ให้มันพอดีแบบนี้ เวลาที่อยู่กับข้อมืออุ้มเป็นแบบนี้เลย นี่มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นนะ IP67 ปกติอะนาฬิกานะคะสมาร์ทวอทช์ตัวแพงกว่านี้หลายเรือนนะ ก็คือปกติมันก็จะกันน้ำอาจจะมีกันน้ำกระเด็นบ้างนะคะ แต่ว่าตัวนี้ถือว่าให้มาเยอะมากๆเลยเทียบกับราคาสวยไหมเนี่ยให้ดูกันประมาณนี้นะคะ ถ้าอุ้มหันออกไปเห็นไหมสังเกตว่าหน้าจอมันจะดับนะคะพออุ้มหันเข้ามาแบบนี้มันจะติดขึ้นมาอัตโนมัติไม่ต้องกดอะไรนะนี่เห็นไหมคะดับเลย มาติดเลย นี่ใช้ได้เลยทีเดียวนะเดี๋ยวอุ้มเล่าให้ฟังกันต่อละกันว่าตัวของมันเนี่ยทำอะไรได้บ้าง งั้นมาเริ่มต้นการใช้งานกันดีกว่านะคะ อุ้มแนะนำให้ทำการเชื่อมต่อกับมือถือก่อน คุณจะใช้นะคะ iOS นะใช้ iPhone ต่างๆ หรือว่าจะใช้มือถือ Android ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะ ให้ดาวน์โหลดแอปนะที่ชื่อว่า MT Wear อันนี้นะคะ กดเข้าไปเสร็จปุ๊บค่ะ ถ้าใครใช้ Android ก็กดข้างบน ใครใช้ App Store นะคะก็กดข้างล่าง พอกดไปปุ๊บ มันจะวิ่งไปที่ Google Play นะคะ ซึ่งอันนี้อุ้มดาวน์โหลดไว้แล้วเนาะ เสร็จแล้วจะทำการเปิดค่ะ ครั้งแรกเนี่ยให้เราไปที่ Device นะคะ กดที่ขวาบนตรงนี้นะคะถ้าคุณยังไม่ได้มีสมาร์ทวอทช์ที่ทำการเชื่อมต่ออยู่ด้วย มันจะค้นหาอัตโนมัตินะคะ แล้วพอมันเจอกันก็แค่กดเลือกเลย แต่นี้อุ้มเชื่อมต่อไว้อยู่แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นการเชื่อมต่อแบบง่ายมากๆค่ะ ที่ตัวสมาร์ทวอทช์ของเรานะ สามารถที่จะเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะ สามารถเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะคะ แต่แอบให้ดูก่อนละกันว่ามันรองรับเนี่ยการใช้งานภาษาไทยแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันเนี่ยที่อยู่ในตัวนาฬิกากันก่อนว่ามีอะไรบ้าง งั้นเรามาเริ่มการใช้งานกันดีกว่านะคะ นี่ถือว่าเป็นสมาร์ทวอทช์เรือนหนึ่งที่ใช้ง่ายมากๆค่ะ แค่เราสไลด์นิ้วเนี่ยลงมาจากด้านบนนะคะ ก็จะเจอกับโหมดฟังก์ชันต่างๆเนี่ย เช่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูพยากรณ์อากาศนะ หรือว่าจะแบบเร่งแสงลดแสงหน้าจอค่ะ อันนี้เนี่ยพยากรณ์อากาศอยู่ตรงนี้เนาะ ดูได้เลยจากตรงนี้ หรือว่าเรานะคะจะสไลด์นิ้วเนี่ยไปทางซ้ายอีกทีนึง ปิดเครื่องก็ได้นะคะ เปิด Do not disturb นะคะ หรือว่าจะเป็นอัดเสียงจากตรงนี้ ดูวันที่นะคะ ดูวันว่าเอ้ยวันนี้วันอะไร แบตเหลือเท่าไหร่ การเชื่อมต่อจากตรงนี้ได้ทั้งหมดเลย แต่ไฮไลท์สำคัญนะก็คือตัวนี้อุ้มสามารถนะคะที่จะสไลด์นิ้วเนี่ยจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวานะคะ จะมีหน้าจอเล็กๆขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยสามารถจะโทรออกได้เลยนะคะ หรือว่าควบคุมพวกเพลงหรือดู message ได้นะเดี๋ยวอุ้มเริ่มจากการโทรออกให้ดูก่อนละกันนะคะ เวลาที่อุ้มกดโทรออกเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นหน้าจอนี้ ซึ่งเราสามารถกดเบอร์คนที่ต้องการโทรได้เลยนะคะ
ฮัลโหลค่ะ
โอเค มาแล้วเรียบร้อยนะคะได้ยินชัดเจนไหมเอ่ย
ชัดเจนค่ะ
นี่ลำโพงมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอุ้มเนี่ยจะเอาไปใกล้ๆตัวนิดนึงวันพรุ่งนี้ไปทำอะไรบ้างคะ
พรุ่งนี้ไปส่งของแล้วก็ไปอีเวนต์ค่ะ
เฮ้ยเสียงใสดีนะเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวไปส่งอะไรเอ่ย
ไปส่งของที่ไลฟ์ขายไปเมื่อวานค่ะ แล้วก็ไปร่วมงานเปิดตัวสินค้าตอนเย็นค่ะ
ก็จะมีพวกแบบลาบูบูนะแล้วก็อื่นๆด้วยใช่ไหมที่เมื่อวานไลฟ์ไป
ใช่ค่ะ เยอะมากค่ะ
เยอะมากยังแพ็คไม่เสร็จเลยทีเดียวเนาะโอเคเรียบร้อยขอบคุณมากค่ะ นี่แหละค่ะเป็นการโทรออกนะคะจากตัวสมาร์ทวอทช์เลยนะโดยตรงนะคะหรือว่าถ้ามีคนโทรเข้าเราก็สามารถกดรับสายได้จากตรงนี้เลยแต่บอกก่อนนะถ้าเป็น Line Call นะคะหรือว่าเป็นแบบ Messenger Call เนี่ยจะยังไม่สามารถรับสายได้มันจะทำการแจ้งเตือนขึ้นมานะคะมันจะมีแจ้งเตือนขึ้นมาแต่ว่าเราสามารถกดตัดสายได้นะคะจากตัวนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ได้เลยอันนี้คือข้อดีมากๆนะเมื่อกี้เนี่ยเป็นการสไลด์นิ้วเนี่ยด้านบนกับฝั่งซ้ายไปแล้วใช่ไหมคะงั้นเราไปกันต่อนะเดี๋ยวจะสไลด์นิ้วเนี่ยจากฝั่งขวาเข้ามานะคะจะเจอกับหน้า widget ต่างๆเนี่ยซึ่งเราสามารถจะไปเซตนะคะเอาเข้าเอาออกได้แต่ว่าไฮไลท์คืออันนี้ music เดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะคะสมมติกด play นะ อ่ะไอ้นี่กลายเป็นลำโพงว่ะเสียงมันออกจากลำโพงนะคะจากตัว WHY MARS ตัวนี้นะแล้วเราก็สามารถควบคุมได้นะคะ ไปเพลงถัดไป นะหรือย้อนก่อนหน้านี้นะคะปรับเพลงได้นะกด play กด pause ได้ โอเคกด play กด pause ได้นะคะทีนี้บอกก่อนค่ะว่าไม่ใช่มันต้องมาออกที่ลำโพงตรงนี้ตลอดนะคะคุณสามารถเซตในมือถือของคุณได้นะคะให้กลับไปดังที่มือถือนะแล้วควบคุมเนี่ยผ่าน widget ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็ยังมี widget ส่วนอื่นๆอีกเดี๋ยวให้ดูนะก็จะมีอันนี้เป็นรายเรื่องของการหายใจนะคะมันจะมีการฝึกการหายใจเพื่อทำสมาธิ track เรื่องของการนอนได้นะคะวัดเนี่ยนับก้าวได้นับก้าวเนี่ยค่อนข้างแม่นยำเลยทีเดียวเนาะทีนี้ค่ะถ้าใครเนี่ยเป็นสายออกกำลังกายนะเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีปุ่มนะคะเราสามารถกดที่ปุ่ม back ตรงเนี้ย1ทีเข้าไปนะคะโอ้โหดูมีโหมดเยอะมากให้เราใช้งานตรงนี้นะคะคุณสามารถตั้งนาฬิกาปลุกเนี่ยจากตัวนาฬิกาได้เลยนะตั้งปลุกได้นะคะมี stopwatch นะยังมีนะคะนี่อะไรอีกอ่ะนี่ track การนอนนะคะกดเข้าไปดูตรงนี้นะจะหน้าตาเหมือนที่ widget เมื่อสักครู่นี้นะคะมีนี่เลือกภาษาได้ด้วยคุณต้องการใช้งานภาษาอะไรนะคะคุณเลือกได้เลยภาษาไทยจ้านี่ไม่ใช่เวียดนามเอาภาษาไทยนะกดเลือกได้นะคะก็ตัวนาฬิกาก็จะเปลี่ยนเป็นภาษานั้นๆค่ะเมื่อกี้โชว์ให้ดูแล้วเนาะเป็นเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจนะคะแล้วก็เหมือนที่บอกไปว่า track การออกกำลังกายนี่ผมกดเข้าไปเลยตัวนี้นะคะ track การออกกำลังกายเนี่ยได้ถึง 11 โหมดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการวิ่งนะการเดินนะคะฟุตบอลแบดมินตันเทนนิสบาสเกตบอลปิงปองขี่จักรยานนะคะโยคะกระโดดเชือกปีนเขานะแล้วมันก็จะสามารถส่งข้อมูลเนี่ยไปเชื่อมต่อกับมือถือได้เดี๋ยวอุ้มให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะคะซึ่งการใช้งานในหน้านี้เนี่ยก็ค่อนข้างง่ายนะคะแล้วก็ปรับแต่งได้เยอะเลยทีเดียวนะในหลายส่วนค่ะเดี๋ยวดูในมือถือนิดนึงว่ามันแสดงผลกันยังไงบ้างงั้นเรามาดูการแสดงผลนะคะบนแอป MT WEAR กันเนาะพอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บค่ะเราจะเจอกับการเชื่อมต่อเนี่ยกับตัวสมาร์ทวอทช์ของเรานะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีนะคะเรื่องของการนับก้าวเนี่ย consumption หรือว่าระยะทางเนาะที่เราออกกำลังกายมีนะคะ Watch Face Market แล้วก็ฟรีเนี่ยเยอะเลยนะฟรีเยอะหมดเลยเนี่ยฟรีหมดนะคะคุณชอบอันไหนคุณกดเข้าไปนะคะแล้วกด sync ได้เลยก็จะได้หน้าปัดนาฬิกานั้นๆมานะคะถือว่าเยอะเลยทีเดียวแล้วก็มีฟังก์ชันเพิ่มเติมนะคะสามารถกดเข้าไปเพื่อทำการตั้งค่าได้นะทำการตั้งค่าว่าเอ๊ะให้เปิดในส่วนที่เป็น notification นะคะ alarm clock เนาะหรือว่าแจ้งเตือนอื่นๆนะคะในหน้านี้นะเซตเรื่องของ heart rate จะให้ track เนี่ยทุกกี่นาทีนะคะมาเลือกได้จากตรงนี้เช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีหน้าสปอร์ตอุ้มกดไปหน้าสปอร์ตนะคะมันจะ track เนี่ยเรื่องของการออกกำลังกายเมื่อกี้นะคะมันมีการ track ไปแล้วเพราะว่าอุ้มเนี่ยไปเดินมานะไปเดินมามันก็จะบอกว่าระยะทางเนี่ย480 เมตรใช่ไหมคะใช้เวลาออกกำลังกายไป8นาทีนะ consumption ได้กี่กิโลแคลนะประมาณ17นะคะ17 กิโลแคลนะคะ heart rate เนี่ยวิ่งไปที่ 125 แต่เอาแบบบอกก่อนนะสำหรับอุ้มเองนะคะ อุ้มเนี่ย track เนี่ยคู่กับไอ้ที่วัดนะ วัดที่เป็นอัตราการเต้นหัวใจที่ปลายนิ้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้อาจจะบวกไปประมาณ 20 ได้นะคะ บวกไปประมาณ 20 ได้สำหรับเรื่องของ heart rate นะคะ หลังจากที่ลองใช้งานจริงดูค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ มันจะเป็นการสรุปรวมนะว่าเราเนี่ยออกกำลังกายไปเท่าไหร่นะคะอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยของเราเป็นยังไงนะ เหมือนที่ผมบอกไปว่าเราสามารถตั้งค่าได้ อันนี้คือมันวัดทุก 10 นาทีนะคะ มันก็จะแสดงผลบอกแบบนี้ แล้วก็จะมีช่วง exercise heart rate เนี่ยที่แสดงมาด้วยว่าอยู่ในช่วงไหนนะคะ ถ้าอัตราการเต้นของหัวใจเราขึ้นไปที่เท่านี้มันจะหมายถึงไปถึงช่วง burn fat แล้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็ดูผ่านตัวนาฬิกาได้เลยนะ ยังไม่พอค่ะที่ตัวเรือนนะ เราสามารถสไลด์นิ้วนะคะ จากด้านล่างขึ้นด้านบน คุณจะเจอกับเนี่ย missed call ซึ่งการแจ้งเตือนเป็นภาษาไทยนะคะ ก็ต้องบอกว่าฟอนต์ยังอ่านยากอยู่นะ อ่านได้มันอ่านได้ แต่ว่าก็ยังอ่านยากนิดนึงนะ อ่านยากนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวคงต้องรอเนี่ยเขาปรับต่อไปนะคะ ว่าต่อไปเนี่ยมันจะอ่านได้ดีกว่ามันนี้ไหมนะ แต่ก็อย่างที่บอกไป 1,490 บาททำได้ขนาดนี้ก็เวอร์มากแล้ว สรุปแล้วนะคะสมาร์ทวอทช์ค่ะ ยี่ห้อ WHY นะ รุ่น MARS ตัวนี้นะคะ ที่ราคา 1,490 บาทเนี่ยมีประกันศูนย์ไทย 1 ปีเต็มค่ะ และแบตอึดมากทุกคน ตัวนี้เนี่ย standby นะคะ อยู่ได้ประมาณ 15 วัน 15 วันน่ะ แบตเนี่ยให้มา 320 มิลลิแอมนะคะ แล้วก็ระบบชาร์จเนี่ยจะใช้เป็นแบบแม่เหล็กนะคะ อยู่ที่ด้านหลังตรงนี้นะตำแหน่งตรงนี้นะคะ ก็ตึ๊กเข้าไปแบบนี้ก็ใช้งานได้ง่ายมากๆค่ะ และอย่างที่บอกไปว่าตัวสายเป็น Quick Release นะ สามารถที่จะเปลี่ยนเองได้ง่ายเช่นเดียวกันนะคะอ่ะผู้ใหญ่ใช้ได้เด็กใช้ดีเนาะสำหรับเรือนนี้ คุณสามารถไปหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ แล้วก็ร้าน Gadget IT ชั้นนำนะคะ ก็ไปดูได้เนาะเนี่ยการแจ้งเตือนดีมากนะคะ การแจ้งเตือนเร็วกว่าสมาร์ทวอทช์แพงๆ หลาย ๆ ตัวเลยอะคือเตือนปุ๊บมาปั๊บมีคนโทรเข้านะคะ ก็แจ้งเตือนณตอนนั้นเลยแล้วดีมากที่มีทั้งลำโพงและก็ไมค์นะคะ เรียกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบโอ้โหแปลกใจมากพันกว่าบาททำได้ขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้ละกัน หน้ากล่องเป็นแบบนี้นะ WHY นะคะ ยี่ห้อ WHY รุ่น MARS ค่ะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะ